สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจอกับพี่เกดอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่เกดก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะคะ จาก CapitalBear โปรโมชั่นเนี้ย มีตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ แต่ว่า ความจริงอะหมดอายุไปแล้ว แต่ว่าเนื่องจากได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามนะคะ ทาง CapitalBear ก็เลยขยายเวลา ออกมาอีก1เดือนนะคะ นั่นก็คือการแจกโบนัส 500% นั่นเองค่ะ แจกยังไงให้โลกจำต้องแจกแบบ CapitalBear CapitalBear นะคะก็คือแจกโบนัส 500% นะคะสำหรับใครก็ตามที่สมัครสมาชิกใหม่นะคะ ภายในวันที่ 1-31 พฤษภาคม 2567 นะคะ และเติมเงิน 100 เหรียญรับฟรี 3 ต่อไปเลยค่ะ ต่อแรกนะคะก็คือโบนัส 500% นะคะ พอเพื่อนๆเติมเงินสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ ยืนยันตัวตน เสร็จแล้ว เพื่อนๆเติมเงิน นะคะ ระหว่างเติมเงินน่ะให้ใส่ รหัสไปด้วยว่า CB 500 นะคะ CB 500 นะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็จะได้โบนัส 500% มาใช้ เพิ่มพลังในการเทรดของเพื่อนๆนั่นเองค่ะ เติมเงิน 100 เหรียญนะคะ ถึงจะได้โบนัส 500% นะคะ อันนั้นเป็น ต่อที่1นะคะ ส่วนต่อที่2และต่อที่3ก็คือ ได้สคริปต์เพื่อนๆจะได้สคริปต์ในการช่วยเทรดอีก2ตัวนะคะ ก็คือ Magic of Four และ Engulfing นะคะ นี่เลย Magic of Four แล้วก็ Engulfing นะคะ พอเพื่อนๆเติมเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บสลิปเอาไว้แล้วก็ทักมาที่ Line แอดนะคะ CapitalBear Thailand อันนี้นะคะ ซึ่งเป็นLine Official ของ CapitalBear นะคะ ทักมาเลย แอดมาเลยที่ CapitalBear Thailand นะคะ แล้วก็ เพื่อนๆก็แนบสลิปแล้วก็ขอ ลงทะเบียนรับ สคริปต์2ตัวนะคะ ก็คือ Magic of Four แล้วก็ Engulfing คราวนี้เรามาพูดถึงกันว่า สคริปต์2ตัวเนี้ยเป็นยังไง นะคะ สคริปต์ Engulfing เนี่ยจะเป็นการช่วยบอกจุดกลับตัว นะคะ อันนี้เป็นจุดกลับตัว สคริปต์ engulfing ก็คือจะบอกจุดกลับตัวของกราฟนะคะ พอกราฟ วิ่งไปชน แนวสำคัญนะคะแนวที่แข็งๆเนี่ยก็จะเกิดการกลับตัว ลูกศรของ engulfing ก็จะ ช่วย confirm นะคะว่า ตรงนี้ กลับตัวแน่อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วน สคริปต์อีกตัวหนึ่งนะคะเป็น Magic of Four เนี่ยจะเป็นแบบตามเทรนด์ นะคะก็คือแบบนี้ ตามเทรนด์ นะคะพอ ถ้าขึ้นก็ขึ้นไปเลยถ้าลงก็ลงอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่จะไม่ได้เป็น sideway นะคะ อันเนี้ย ก็คือจะเป็นกราฟแบบตามเทรนด์ซึ่ง Magic of Four เนี่ยก็จะมาช่วย support ช่วยบอกเพื่อนๆใน ลักษณะกราฟแบบนี้นะคะ คราวนี้เราก็มาดู อันนี้มาไม่ทัน อันนี้พี่เกดใช้โหมด Blitz นะคะ ใช้โหมด Blitz ใช้แท่งขนาด30วิ แล้วก็ ใช้เวลาจบเนี่ย30วินาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อันนี้เรา พี่เกดพามาดู Magic of Four ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไป Engulfing Magic of Four นี่ก็คือจะเป็นแบบตามเทรนด์ โอ้โหตรงนี้ เสียดายจัง มาไม่ทันนะคะลงมาเป็นตับเลยนี่ Magic of Four เวลามาจะมาแบบนี้เลยค่ะ ถ้ามันเกิดเทรนด์ยาวๆนะคะ อันนี้พี่เกดใช้แท่งไฮเคนนะคะ ใช้แท่งไฮเคน โหมด Blitz 30 วิ นะคะ นี่เวลาเข้ามาเขาจะมาแบบนี้ค่ะ Magic of Four เขาก็จะมาติดๆกันอย่างนี้เลย นะคะเป็นตับๆ เวลามาเขาจะมาแบบเป็นแถวเป็นแนวเรียบร้อยอย่างนี้นะคะ Magic of Four เดี๋ยวเรารอนิดนึง ว่าสคริปต์ ลูกศรจะมาเมื่อไหร่ ในการใช้สคริปต์นะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นสคริปต์ อะไรก็ตาม เพื่อนๆควรติด indicator ที่ เพื่อนๆถนัดนะคะ ไว้สักตัว เพื่อช่วยดู นะคะ ว่าเราควรจะกดตามลูกศรจริงไหมเพราะว่า ไม่มีสคริปต์ เทพตัวไหนละค่ะที่จะถูก 100% เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆจะกดตามสคริปต์จะกดตามลูกศรของสคริปต์เนี่ย ก็ควรจะมี indicator คู่ใจ ช่วยดู ด้วยนะคะอย่างพี่เกดก็จะติดเนี่ยเส้นสีเหลืองเอาไว้นี่ จริงๆก็ไม่ใช่ความลับอะค่ะมันคือโมเมนตัมนะคะ พี่เกดก็จะใส่โมเมนตัมเอาไว้ดูด้วย อันนี้เข้ามาแล้ว ลองกดไป ดูสิ ไม่ได้รอย่อไม่ได้รออะไรเลยนะเนี่ย30 วิ เดี๋ยวรู้ผล สคริปต์เราทำงานดีไหมนะคะ อันนี้พี่เกดเลือกโหมด Blitz เพราะว่ามันจะได้ประหยัดเวลานะคะ ถ้าแบบเล่นแท่งธรรมดา1 นาทีนี่มันก็อาจจะต้องรอนานนิดนึง รอดไหม รอดไหมโอ้โหไม่รอด มันไม่มีแรงส่ง เสียดาย เราจะตามไหมไม่ตามแล้วนะคะเพราะว่า เส้นโมเมนตัมเนี่ย ชี้ออกแล้วนะชี้แบบจะเปลี่ยนทางแล้ว เราก็จะไม่ตามเพราะว่าลูกศรชี้ขึ้นนะคะแต่ว่าเส้นโมเมนตัมบานออกเนี่ย หักลงอีกต่างหาก พี่เกดก็จะไม่เสี่ยง นะคะ ไว้ให้มันมาแบบ ทางเดียวกันเนาะ กับ indicator ที่เราใส่ไว้เห็นไหมคะ มันก็ลงมาจริง มันไม่ขึ้นไปแล้ว อันนี้ขึ้นแท่งที่แล้วแต่แท่งนี้มันไม่ขึ้น พี่เกดสองจิตสองใจจะตามดีไหม ลองดูนะคะ จะเจ็บไหม <laughs> โอ้ยอันนี้ อันนั้นจะรอดไหมนั่นน่ะลงมาละ อันนี้อีกอันนึงแล้วกัน อันนี้ ทำไมมันเป็นแบบนี้ มีข่าวแล้วเธอ โอ้โห เพิ่งเคยเจอนะคะบริสเจอข่าว อ๋ออันนี้เป็น5 วิ กดไปแล้วอะ ได้อยู่ เป็น US 100นะคะ เวลาเจอข่าวนี่ก็โดนไปด้วยเหมือนกันเนาะ ปกติบริสจะไม่เจอ โอ้เจอแท่งข่าวอย่างนี้ เส้นโมเมนตัมดูไม่ได้เลย ตรงแบนเลย อันนี้ก็เลยเป็นการเล่น แท่ง30วิแต่ว่าเล่น5วินะคะจบใน5วิ ดูแท่งมันไม่ไปไหนอะ ลูกศรกดลูกศรบอกขึ้นแล้วก็กดขึ้นตามไป ตอนนี้ใกล้4 ทุ่ม มีข่าวด้วยเหรอ แท่งมันถึงออกมาแปลกประหลาดอย่างนี้ ก็พอได้อยู่นะคะ ก็เพื่อนๆน่าจะพอเห็นภาพ แล้วนะ สำหรับ Magic of Four นะคะ ก็ ประมาณนี้ก็ใช้ได้อยู่ นะไม่น่าเกลียด นะคะเพียงแต่ว่า เราก็ อย่างที่บอกค่ะควรมี indicator เอาไว้ช่วยดู สักนิดหนึ่งนะคะว่า ลูกศรอันนั้นอ่ะมัน กับ indicator ที่เราติดไว้เนี่ยมันสามารถคีย์กันไหมนะคะอันนี้ Magic of Four เพื่อนๆก็เห็นภาพกันไปแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรา มา ใช้เป็นตัว engulfing ดู ลองดูซิ ตัว engulfing เขาบอกอะไรเราได้บ้าง นะคะ พี่เกดก็ยังใช้ เหมือนเดิมนะคะ เป็นแท่ง30วิจบ30วินะคะ เอา Magic of Four ออกใส่ engulfing เข้าไป นี่พี่เกดก็เพิ่งจะเห็นนะเนี่ยว่าตอน ข่าวเนี่ยคือปกติพี่เกดก็เล่นบลิสนะคะ แล้วก็ เล่นบลิสแล้วก็ปกติไม่เคยเจอแท่ง ข่าวแบบนี้นะเพราะว่าบลิสเนี่ยปกติก็คือเป็น OTC นะคะ เป็นกราฟ OTC ก็ปกติก็จะไม่โดนข่าว มากันใหญ่เลย นะคะเพื่อนๆน่าจะ ตามทันเนาะ พี่เกดใช้แท่ง30วิจบใน30วินะคะ ห่วยลงมาซะแล้ว ขึ้นไปก่อน ทันไหม ข้างล่างวินนะคะอันนี้ไม่น่าจะทัน ไม่น่าจะขึ้นทัน อันนี้ลองกดดู ก็ จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็มาถี่ใช้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้พี่เกดไม่กดนะคะ เพราะเมื่อกี้โมเมนตัมมันชี้ลงนะ พี่เกดก็เลยไม่เสี่ยงนะคะ Engulfing ก็เพื่อนๆน่าจะพอเห็นภาพแล้วนะคะ ก็ ถือว่ามีความแม่นยำอยู่พอสมควรเลยทีเดียว นะคะ ทั้งตัว Engulfing แล้วก็ Magic of Four นะคะ แล้วก็CapitalBear นี่นะคะ เขาจะมี กิจกรรม Trade to Win นะคะ ทุกเดือน แจกเงินรางวัล จำนวน 10 รางวัลนะคะ สูงสุดมูลค่า 15,000 บาท นะคะ เงื่อนไขกิจกรรมก็คือเป็นผู้เทรดที่มียอดเงินสะสมสูงสุด ภายในวันที่ 1 ถึง 31 พฤษภาคมนะคะ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ 4 มิถุนายน 2567 แล้วก็ให้เพื่อนๆใครที่ ได้รับการประกาศรายชื่อเนี่ย ก็ยืนยันเพื่อรับรางวัลภายในวันที่ 10 มิถุนายน นะคะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมที่มีทุกเดือน นะคะ 10 รางวัล นะคะ เพื่อนๆก็ เทรดสะสมยอดไปเรื่อยๆนะคะ ก็ เผื่ออาจจะได้โชค 2 ชั้น เป็นผู้โชคดีได้รางวัล Trade to Win จาก CapitalBear ด้วยนะคะ เอาละค่ะ สคริปต์ของ CapitalBear นะคะ 2 ตัวนี้ก็มีความแม่นยำพอสมควร พี่เกดทดลองทดสอบให้ดูแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณนี้เลย นะคะ เอาล่ะ วันนี้พี่เกดก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ อ้อ ใครที่สนใจอยากเรียนเทคนิคกับพี่เกดนะคะ สมัครมาได้นะคะ ค่าเรียนไม่แพง นะจ๊ะ สมัครมาได้ พี่เกดยังรับสอนส่วนตัวนะ คะ ขยายโควต้านะคะ คืออยากสอน ตัวต่อตัวเลย นะคะ ผ่านซูม คือเพื่อที่ว่า บางคนเนี่ย เวลา ซูมกลุ่มเนี่ย เวลามีอะไรอยากถามหรือสงสัยอะไรเนี่ย จะไม่กล้าถาม นะคะ พี่เกดก็ บริการสอนให้แบบส่วนตัว ทุกคนเลย ใครไม่เข้าใจอะไรจะได้ถามได้เลยนะคะ แล้วก็เรียนซ้ำได้ อยากซ้ำเทคนิคไหน ทักพี่เกดได้อะไรอย่างนี้นะคะ ใครสนใจทักหาพี่เกดได้นะคะ สำหรับวันนี้ เขียวสบายใจ สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ